สวัสดีครับวันนี้ YouTube ช่องมหาบ้านบ้านหลักสไตล์นะครับมีโอกาสพาท่านมาชมองค์ มหาเจดีย์นะครับ พุทธาคมรัตนญาณ มุนีศรีนครลำดวนนะครับที่วัดนาโนน ตำบลหนองไฮอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับซึ่งเป็นวัดที่ผมเองเคยบวช อยู่ที่นี่นะครับพรรษาแรกนะครับ ก่อนจะไปเรียน ต่อที่นครนายกนะครับเดี๋ยวจะพา ไปชมกันนะครับเดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วไปเลยครับ พาเดินเข้าไปในวัดนะครับ นี่นะครับป้ายองค์มหาเจดีย์พุทธาคมรัตนญาณมุนีศรีนครลำดวนนะครับโดยพระครูรัต พระครูไพบูลย์รัตนาภรณ์นะครับผู้ช่วยเจ้าวาดวัดหงส์รัตนารามนะครับ ราชวรวิหารนะครับ ดำเนินการก่อสร้างนะครับ เดี๋ยวไปชมกันครับ ภายในวัดก็จะมีต้นลำดวนนะครับสัญลักษณ์ ของศรีสะเกษนะครับ นี่นะครับต้นลำดวนครับ อุโบสถหลังนี้ก็ตั้งแต่สมัยผมบวชพรรษาแรกเลยนะครับ อุโบสถวัดนาโนนนี่นะครับ ทำวัดเช้าเย็น อยู่นี่แหละครับ นี่นะครับพาเดินมาถึงแล้วนะครับ องค์มหาเจดีย์นะครับก็ยังไม่แล้วเสร็จดีนะครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้มานานนะครับ นอกจาก มาต่างจังหวัดก็ นานๆทีจะได้แวบมานะครับ เป็นองค์มหาเจดีย์องค์ใหญ่นะครับที่สวยงามนะครับ น่าจะเป็นสถานที่เที่ยวแห่งใหม่นะครับ ของจังหวัดศรีสะเกษนะครับ องค์มหาเจดีย์รัตนญาณ มุนีศรีนครลำดวนนะครับ ก็ชื่อเรียกยากสักหน่อยนะครับ เป็นองค์มหาเจดีย์ ที่สวยงามนะครับ เรียกได้ง่ายก็ องค์มหาเจดีย์ศรีนครลำดวนนะครับเรียกสั้นๆนะครับถ้าจะเรียกเต็มก็ชื่อยาวนะครับ องค์มหาเจดีย์ พุทธาคมรัตนญาณมุนีศรีนครลำดวนนะครับ ก็เป็น ขุนเหล็ก เทพยนต์นะครับตรงนี้ อีกมุมหนึ่งนะครับ ขององค์มหาเจดีย์นะครับ สูงสวยงามเด่นเป็นสง่านะครับยังไม่แล้วเสร็จนะครับ นี่ก็มาดูอีกมุมหนึ่งนะครับ ขององค์มหาเจดีย์นะครับ พุทธาคมรัตนรัตนญาณมุนีศรีนครลำดวนนะครับพูดยากสักหน่อยนะครับ อีกมุมหนึ่งนะครับ ดำเนินการก่อสร้างโดย พระครูไพบูลย์รัตนาภรณ์นะครับผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดหงส์รัตนารามนะครับกรุงเทพนะครับ ซึ่งเป็นวัดที่ผม เคยบวชอยู่นี้นะครับพรรษาแรกนะก่อนที่จะไปเรียน ต่อที่นครนายกนะครับ กลับมาก็นานๆก็ได้แวะมานะครับมาพบการเปลี่ยนแปลงนะครับ ถือว่าถ้าเสร็จสมบูรณ์จะเป็นเจดีย์ที่สวยงามนะครับเป็นสถานที่เที่ยวอีกแห่งหนึ่งนะครับ ของจังหวัดศรีสะเกษนะครับอยู่ที่อำเภออุทุมพรพิสัยนะครับ วัดนาโนนนะครับตำบลหนองไฮอำเภออุทุมพรพิสัยนะครับจังหวัดศรีสะเกษนะครับ จากอุทุมพรมาก็ประมาณห้ากิโลเมตรนะครับ มาเดินดูใกล้ๆนะครับ มาเดินดูใกล้ๆนะครับแต่ยังไม่ได้ขึ้นไปข้างบนนะครับเดินดูรอบๆ สำหรับทางขึ้นก็มีสี่ด้านนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นพญาช้างนะครับตรงนี้ ทางขึ้นฝั่งนี้นะครับ ส่วนซุ้มประตูทางขึ้นตรงนี้นะครับจะเป็นหนุมานนะครับ แต่ว่ายังยังไม่แล้วเสร็จนะครับ ซุ้มประตูฝั่งนี้เป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ มา โชคลาภนะครับท้าวเวสสุวรรณนะครับ อีกมุมหนึ่งขององค์มหาเจดีย์นะครับ อีกมุมหนึ่งนะครับสำหรับความสวยงามขององค์มหาเจดีย์นะครับศรีนครลำดวนนะครับ เรียกชื่อสั้นๆง่ายๆนะครับ ครับก็ถือว่าเป็นเจดีย์ที่สวยงามนะครับ แต่ยังไม่แล้วเสร็จนะครับความสูงก็ประมาณน่าจะเจ็ดชั้นนะครับ ถ้าแล้วเสร็จก็จะเป็นองค์มหาเจดีย์ที่สวยงามนะครับเป็นสถานที่เที่ยวอีกแห่งหนึ่งของศรีสะเกษนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกการรับชมและติดตามนะครับพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ